ประเพณีดีงามชักพระนั้น ระบือลั่นกันไปคนไขขาน วัฒนธรรมล้ำค่าแต่ช้านาน คนโบราณสรรสร้างเส้นทางไทย เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิรัญญาเดิมคลัง ชื่อเล่นชื่อน้องเพลง อายุ 12 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดท่ายาง อำเภอทุ่งใหญ่ คณะพุทธบริษัทวัดประดู่หอมส่งเข้าประกวด วันนี้หนูรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมกิจกรรมการประกวดธิดาเรือพระในค่ำคืนนี้ ประสบการณ์คือสิ่งที่มีคุณค่า สร้างและพัฒนาให้ตัวหนูมีความกล้าแสดงออก มีความเชื่อมั่น เป็นตัวของตัวเอง ได้ภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของบ้านเรา ขอขอบคุณสภาวัฒนธรรมอำเภอทุ่งสงที่จัดกิจกรรมและมอบโอกาสดีๆนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจ รักหนูน้อยเด็กคุณคนนี้ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณน้องเพลงจากท่ายางครับ